โอ้โห
เชือกไปไหน
เชือกไหมครับ
ดึงทีเดียวเลย
โหดจัด นี้ หกโมงยี่สิบนะครับ
หกโมงยี่สิบ
อืม โมงยี่สิบเรายังอยู่ ใกล้ถึงแล้วครับบ่อหวี อีกนิดนึง
ไปไหนไปดูนี้หรอ
อืมวิ่งตรงเลยสองคนสามคนดึงตรงนั้นเลย
เป็นไงพี่ สุดยอด
สุดยอดจริง
สุดยอดจริงๆครับโอ้โห ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับดูโอ้โห ดูครับดูดูความชัน
ไอ้อยู่นั่นนี่อยู่นั่นนี่
นี่อยู่ตรงนี้
ดึงเลยดึงดึงรถขึ้นเลยวิ่งเลย
ดูความชัน
วิ่งไปเลยนะ
เห็นเออนั่นแหละ